มีม้าเข้าแข่งครบ12ม้า รายชื่อผู้ขี่ม้า หมายเลข2ข้าวใหม่คงกระพัน
ได้เน้นหนักเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งความปลอดภัยของผู้ขี่ม้า
มาออกแล้ว ขณะนี้มณีบุรพาเป็นตัวนำ จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวที่สอง ซาร่าที่สาม งามเทิดไทยที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า มณีบุรพาเป็นตัวนำอยู่ จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวที่สองงามเทิดไทยที่สาม ออซัมที่สี่ที่ป้ายแปดมณีบุรพายังเป็นตัวนำ จุบจุบนะจ๊ะยังเป็นตัวที่สอง งามเทิดไทยที่สาม ขนองเมฆที่สี่ เอาละคืนเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวนำแล้วมณีบุรพาเป็นตัวที่สอง งามเทิดไทยที่สาม เอาลอเกินที่สี่ ขณะนี้จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวนำ เอาลอเกินเป็นตัวที่สองงามเทิดไทยที่สาม ข้าวใหม่ที่สี่มณีบุรพาที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้มณีบุรพาเป็นตัวนำ จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวที่สอง ซาร่าที่สาม งามเทิดไทยที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า มณีบุรพาเป็นตัวนำอยู่ จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวที่สองงามเทิดไทยที่สาม ออซัมที่สี่ที่ป้ายแปดมณีบุรพายังเป็นตัวนำ จุบจุบนะจ๊ะยังเป็นตัวที่สอง งามเทิดไทยที่สาม ขนองเมฆที่สี่ เอาละคืนเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวนำแล้วมณีบุรพาเป็นตัวที่สอง งามเทิดไทยที่สาม เอาลอเกินที่สี่ ขณะนี้จุบจุบนะจ๊ะเป็นตัวนำ เอารอเกินเป็นตัวที่สองงามเทิดไทยที่สาม ข้าวใหม่ที่สี่มณีบูรพาที่ห้า